สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผ่านรหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับลายมือนะครับผมก็ลายมือ เส้น ข้อมือทั้ง4เส้นบ่งบอกอนาคตได้จริงหรือ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นข้อมือโดยละเอียดเส้นสร้อยข้อมือก็จะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวให้ดูชีตนะครับผมก็เส้นสร้อยข้อมือเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่ามันบ่งบอกอะไรผมจะบอกว่าเส้นสร้อยข้อมือบ่งบอกถึงสุขภาพ เป็นหลักนะสุขภาพเป็นหลักแต่ผมจะบอกว่าสุขภาพเนี่ยมันบ่งบอก ชีวิตอนาคตและอะไรต่างๆได้อีกเยอะมากโดยขั้นลึกหรือว่าอะไรต่างๆบ่งบอกจากผมจะบอกว่าถ้าเราพูดกันเนี่ย ไอ้ข้อมือมัน คิดถึงถ้าคุณคิดถึงข้อมือเนี่ยคุณคิดถึงอะไรการแมะ หมอจีนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ตั้งแต่ประเทศจีนนมนานมาแล้วคือเขาจะมีการแมะเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าข้อมือเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญที่จะเชื่อมไปกับร่างกาย ว่าทุกส่วนของร่างกายเนี่ยหรือเราเรียกว่าชีพจรก็ได้การแมะเนี่ยจะรู้เลยว่าร่างกายเราเป็นยังไงเพราะฉะนั้น ข้อมือก่อนที่ผมจะให้ดูเนี่ยว่ามันเป็นเส้นยังไงก็จะให้ดูว่า ไอ้ข้อมือตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกถึงสุขภาพถ้าเราพูดง่ายๆ สุขภาพยังไงแต่สุขภาพตรงเนี่ย หลายคนคงงงว่าเอาแล้วมันเกี่ยวยังไงกับอนาคตมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตผมจะบอกว่า เส้นสร้อยข้อมือเนี่ย บ่งบอกถึงอนาคตได้อ่ะสรุปง่ายๆแค่นี้ แต่เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมจะบอกว่าสีสันของมือสำคัญ สีสันของมือสำคัญยังไงสีสันของมืออย่างเช่นว่าถ้าเราดูมือสีแดงนะอันนี้เรื่องของเลือดลม ถ้าเรามือสีแดงถ้าเราดูมือสีแดงถ้ามือของคุณเป็นสีแดงซึ่งมือของคุณความดันโลหิตสูงอันนี้มือสีแดงแบบแดงแปลดเลยนะแต่ถ้าเกิดมือของคุณสีชมพูละเรื่ออันนี้ผมเคยบอกไปหลายคลิปแล้ว คือจะบอกว่าถ้ามือของคุณสีชมพูละเรื่อแสดงว่าตอนนั้นสุขภาพคุณดีและที่ผมต้องเข้าสู่เรื่องพวกนี้ก่อนคืออะไรแสดงว่าถ้ามือสีชมพูคุณดีแบบว่า สุขภาพดีเนี่ยตอนนั้นคุณจะมีโชค พอคุณมีโชคเนี่ย เพราะเรื่องจากสุขภาพดีมันเกี่ยวข้องกันหมดเลยเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าสีสันของมือจึงสำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาดูหมอหรือดูดวงอะไรเกี่ยวกับลายมือถ้ามาดู ถ้าดูสีของมือด้วยนะมันจำเป็นต้องมาดูส่วนตัวแต่ถ้าดูออนไลน์เนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างยากอันนี้ก็ขอบอกไว้ก่อน แต่เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า อันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงมาก จริงๆแล้วจะบอกว่าเส้นสร้อยข้อมือมันจะมีอยู่4เส้น เนี่ย1 2นับเส้นไหนเป็นเส้นแรกก็คือเส้นที่1เส้นที่2เส้นที่3เส้นที่4นับแบบนี้นะครับผมเส้นแรกเส้นบนบนสุดมันบ่งบอกถึงอะไรความจริงผมไม่ต้องให้ดูรูปคุณก็พอรู้แล้วว่าเส้นนี้เป็นเส้นแรก เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ผมจะว่าเส้นที่1เนี่ย ผมแจ้งก่อนนะว่า เส้นชัดดีกว่าเส้นจางเส้นขีดแบบมีขีดฆ่ามีเกาะมีอะไรต่างๆเพราะเส้นที่สมบูรณ์ก็คือเส้นที่ผมเขียนไว้เลยเห็นไหมว่าสมบูรณ์สุดๆจะเป็นแบบนี้ก็คือหมายถึงว่ามีเส้นชัดเจนทั้ง4เส้นแต่ไม่ได้บ่งบอกว่าสติปัญญาคุณจะเป็นยังไงไม่ได้บ่งบอกว่าการเงินของคุณจะดีเลิศแบบอะไรยังไงชัดเจนตามที่คุณมีสี่เส้นบอก มันบ่งบอกถึงว่าคุณเป็นคนสุขภาพดีแข็งแรงแต่ถามว่าคุณเรียนรู้หรือคุณได้รับอิทธิพลอะไรมานั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่เราจะมาค่อยๆพูดกัน เส้นชัดเจนลึกคมชัดเรียวอะไรพวกนี้ มันบ่งบอกอะไร ถ้าชัดเจน ลึก หมายถึง สุขภาพดีอันนี้เส้นหนึ่งนะเส้นหนึ่งนะถ้าเส้นแรกชัดคมลึกมันหมายถึงสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงการงานดีเพราะว่าเส้นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องพูดก่อนว่ามันหมายถึงหลักๆเลยคือพื้นฐานมันคือสุขภาพ ถ้าเส้นที่หนึ่ง ขาดแยกแตก เป็นรอยไม่ชัดหมายถึงว่าถ้าเส้นที่หนึ่งเนี่ยสมมติคุณดูเส้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผมเส้นที่หนึ่งเนี่ยถ้ามันขาดเป็นรอยแยกแตกหรือว่าอะไรยังไงหรือเป็นเกาะแก่งมันหมายถึงคนที่ขี้โรคสุขภาพไม่ดีเดินไปที่ไหนก็รู้สึกจะอ่อนระโหยโรยแรง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าเส้นแรกมันหมายถึงสุขภาพอีกที่บอกแค่ถามว่ามันทำนายอนาคตคุณได้ยังไงคุณลองคิดดูง่ายๆเลยว่าถ้าสุขภาพคุณ ขออนุญาตพูดนะเน่าเฟะคุณไม่มีทางทำอะไรที่เป็นงานใหญ่ๆได้เลยเพราะฉะนั้นถามว่าคุณจับธุรกิจอย่าว่าแต่ร้อยล้านเลยคุณทำธุรกิจแบบ เฝ้าร้านธรรมดาธรรมดาคุณยังเฝ้าไม่ได้เลยเนี่ยคือลักษณะที่ผมบอกว่าทำไมมันถึงทำนายอนาคตคุณได้เพราะฉะนั้นสุขภาพเป็นตัวทำนายอนาคต ของคุณได้เลยแต่ถามว่าเจาะลงลึกกว่านี้คุณยิ่งพีค จึงบอกว่า เกี่ยวสุขภาพทำอะไรสำเร็จ ยาก จะพูดนะทำอะไรสำเร็จยากมีแนวโน้มอะไรพวกนี้ที่มันจะเป็นหมัน ได้ง่ายด้วยถ้าเกิดเส้นที่หนึ่งไม่ดี ผมจะบอกว่าสุขภาพทำไมคนจีนโบราณถึงบอกว่า สุขภาพพวกนี้พวกเกี่ยวข้องกับ เลือดลมโลหิตอะไร มันถึงเกี่ยวข้องกับคนจีนโบราณซะส่วนมากเพราะคนจีนโบราณเขาเชื่อว่าการมีลูกสำคัญเพราะมีลูกจะได้สืบลูกหลานเยอะๆมีลูกมีหลานมีเหลนเพราะคนจีนชอบการมีลูกชายชอบมีลูกหลานนั่นเองเพราะว่าจะได้สืบสกุลครอบครัวจะได้เจริญรุ่งเรืองเป็นความคิดของคนจีนโบราณ เรามาดูเส้นที่สองเส้นที่สองก็อยู่ตรงนี้นะครับผมวันนี้จะรีบพูดไปเลย เส้นที่สองเนี่ยถ้าหากเส้นที่สองชัดเจน ชัดแบบว่าลึกนะ ต้องเส้นชัดและลึกแบบเห็นเป็นเส้นเป็นปื้นแบบนี้เลยนะ มันหมายถึงสุขภาพที่ดีแล้วเส้นแรกส่วนเส้นที่สองหมายถึงเส้นเกี่ยวกับการเงิน ความมั่นคง ถามว่าใครอยากรู้ว่า เส้นของคุณดีหรือไม่ดีหรือดวงของคุณดีไหมดูเส้นที่2ผมจะบอกมันไม่ได้ทุกคนทั่วไปจะมีทุกเส้นหรือมี4เส้นนะบางคนเส้นแรกยังหายากเลยหรือเส้นแรกจางๆแต่ถ้าคุณมีเส้นที่2ก็หมายถึงลำดับชั้นคุณมีแล้ว คุณเป็นคนฐานะมั่นคง เส้นที่3เส้นที่4นี่ไม่ใช่ว่าจะมีทุกคนบางคนแทบไม่มีเลยก็มีหรือบางคนมีทั้งหมดแต่ว่าจางๆบางๆก็ไม่ถือว่าดี ผมจะบอกว่าฐานะดีประสบความสำเร็จ เส้นที่2นะมันหมายถึงฐานะดีประสบความสำเร็จเพราะมันหมายถึงความมั่นคงเส้นที่2นี่มันหมายถึงความมั่นคงเพราะว่าคนที่มีเส้นที่2มันหมายถึงฐานะคุณดี มันไม่ใช่ว่าฐานะดีแบบว่าเฮ้ยเกิดมาแล้วคุณจะมีแบบ เพราะถ้าคุณสุขภาพแข็งแรงคุณมีครอบครัวที่มั่นคง ไอ้ขอพูดอย่างนึงว่ามันก็จะส่อถึงเส้นที่2ด้วยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดมาอ่อนแอเกิดมาไม่ดีเกิดมาแบบครอบครัวไม่ดียากที่จะมีเส้นที่2ที่ดีนะหมายถึงที่อันนี้ฟังผมพูดชัดเจนนะคือเส้นที่2ที่ดีที่ชัดเจนและแข็งแรง เพราะฉะนั้นเส้นที่2จึงหมายถึงความมั่นคงซึ่งหมายถึงสุขภาพเป็นหลักก็คือเส้นที่1เส้นที่2ก็หมายถึงความมั่นคงเป็นเส้นที่2เกี่ยวกับความมั่นคงด้านการเงินความมั่นคงของสุขภาพความมั่นคงของจิตใจเป็นหลักจิตใจสำคัญที่สุด ถ้าไม่ดีหมายถึงอะไรถ้าเส้นที่2ถ้าชัด2เส้นนะอันนี้ ผมจะละไอ้สิ่งที่ไม่ดีไว้ก่อนผมจะบอกว่าถ้าชัด2เส้นหมายถึงประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน มากกว่าคนอื่นๆถ้าชัดคุณชัดเส้นแรกเส้น2เลยแต่ไม่ชัดเราจะพูดกัน ถ้าไม่ดีหมายถึงอะไรก็คือชีวิตไม่มั่นคงสุขภาพไม่ดีก็คือ ไม่ดีใช้คำนี้ ต่อไปเส้นต่อไปก็คือเราจะมาดูเส้นที่3เดี๋ยวผมจะสรุปยอดอีกทีหนึ่ง หมายถึงอายุ เส้นที่3หมายถึงอายุหมายถึงอะไรเราพูดถึงสุขภาพกับความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานการเงินไปแล้วต่อไปเส้นที่3อันนี้ใครงงนะเส้นที่3จะอยู่ตรงนี้ หมายถึงอายุบารมีและ บารมีสำคัญยังไงบางคนจะบอกว่าเอาต้องซื้อสุนัขมาเสริมบารมีต้องซื้ออะไรมาหรือซื้อเพชรนิลจินดามาเสริมบารมีผมจะพูดหมายถึงบารมีตรงนี้ก่อนว่ามันคือบุญวาสนาบารมีตรงนี้ต้องมีมาแต่เกิดนะครับผม พูดตรงๆคือมันคือบุญที่คุณสรรสร้างมาแต่เกิดมันพูดตรงๆเส้นที่3คืออดีตชาติว่าคุณมีบารมีเพียงใดอันนี้ผมขอไม่พูดถึงกันแล้วกันเพราะว่าเส้นที่3เนี่ยมันก็คืออำนาจและบารมีอย่างเช่นว่าถ้าเกิดคุณเกิดมาอยู่ใน อันนี้มันผมขอพูดอย่างนึงว่าถ้าเกิดคุณเกิดมาอยู่ในตระกูลคนรวยคนมีกระตังนั่นหมายถึงคุณมีวาสนาบารมีและนี่คือเส้นที่3มันก็บ่งบอกถึง ลำดับขั้นที่3เพราะส่วนใหญ่คนเราจะมีเส้นที่1ก็หมายถึงสุขภาพหรือความ ดำรงอยู่เส้นที่2ก็หมายถึง ความมั่นคงชั้นที่2เราเปรียบเทียบอย่างนี้ก็คือหมายถึงเรื่องฐานะการเงินเส้นที่3หมายถึงอำนาจและบารมีมันคือความมั่นคงระดับ3มันหมายถึงถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเซฟก็หมายถึงเซฟชั้นที่3ที่จะพยุงความมั่นคงของคุณและเราจะมาพูดถึงชั้นที่4มันคนมีบุญน่ะมันหมายถึงว่าไปที่ไหนคนก็จะเห็นเด่นเห็นดูคุณเด่นเป็นสง่าถ้าคนที่ไม่มีบุญไปที่ไหนมันหมายถึงคนก็สาปส่งรังเกียจแม้แต่ว่าคุณไม่ได้ทำอะไรมันหมายถึงระดับจิตใจของคุณด้วยผมจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับความร่ำรวยเท่าไหร่สำหรับไอ้3เส้น4เส้นนี้มันเกี่ยวข้องกับจิตใจกับร่างกายของคุณว่าสุขภาพจิตสุขภาพกาย ของคุณเป็นยังไงผมถึงบอกว่าหลายคลิปแล้วที่ผมพูดว่าถ้าคุณป่วยกายป่วยใจคุณทำอะไรไม่ได้ก็อันนี้ขอพูดแรงหน่อยก็แล้วกันนะครับ ต่อไปเส้นที่4อายุ ยืนการสนับสนุนจากคนรอบข้าง มันสำคัญนะเส้นที่4นี่คือคนจีนต้องการมากเลย ทำไมเน้นคนจีนก็ผมคนจีนผมก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้และอีกอย่างหนึ่งคือไอ้เส้นสร้อยข้อมือเนี่ยส่วนใหญ่ คนจีนก็จะดูกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะเรื่องเส้นสร้อยข้อมือบางที อีผมก็ดูเป็นนะไอ้เรื่องเส้นสร้อยข้อมือเนี่ยแม่ผมก็ยังดูเป็นเลย จึงบอกว่าเส้นอายุยืนมันไม่ใช่ว่าอายุยืนอย่างเดียวเพราะว่าเส้นที่4เป็นเส้นสุดท้ายที่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเห็นมีใครมีเส้นที่4หรอก สมัยก่อนอาจจะมีคนมีเส้นที่4เยอะหน่อยพวกลุงป้าไม่ถึงลุงป้านะเขาเรียกว่าปู่ย่าตายายทวดอะไรพวกเนี้ยอาจจะมีเส้นที่4เยอะเพราะมันหมายถึงอายุยืนแต่ว่าถ้าเกิด ผ่านรุ่นผ่านสมัยมา ก็คงไม่อยู่กันหมดมันคงไม่อยู่กันเยอะแล้วแหละแต่ว่า อายุยืนแค่นี้มันไม่ใช่หมายถึงอายุยืนอย่างเดียวมันหมายถึงการสนับสนุน จากคนรอบข้างเช่นคุณมี relationship ที่ดี จากเพื่อนฝูงคนอายุมากกว่านั่นก็ใช่รวมถึงลูกหลานสนับสนุนนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่มันก็คือรวมทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีคนช่วยเหลือเลยสักคนเช่นคุณเปล่าเปลี่ยวเดียวดายไม่มีพี่น้องไม่มีเพื่อนฝูงไม่มีใครเลย คุณสำเร็จยากเพราะฉะนั้นเส้นสุดท้ายคนจะลืมมองข้ามไปก็คือ relationship หรือเพื่อนฝูงคนรอบข้างญาติพี่น้องคนรอบตัวถ้ามีคุณมีบารมีอย่างมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปทวน ถ้าไม่ดีก็คือมักโดดเดี่ยวนั่นเองตอนแก่ก็อยู่อย่างสังกตายแล้วก็พอถึงเวลาเขาก็เอาไปเผา อาจจะไม่มีใครมา ผมไม่พูดแง่ร้ายนะ จึงบอกว่าผู้คนก็ไม่ค่อยเห็นค่านั่นเองถ้าเกิดคุณไม่มีเส้นที่4แต่ถามว่าเส้นที่4จะเห็นได้ยากเพราะบางคนก็ เขาเรียกว่า มีเพื่อนฝูงอ่ะมีเพื่อนฝูงแต่คุณลองนับจำนวนเพื่อนฝูงดูว่าเพื่อนฝูงจริงใจและเห็นค่าคุณมากแค่ไหนนั่นคือเส้นที่4เรามาสรุปรวมเส้นที่1เส้นที่1หมายถึง สุขภาพความมั่นคงในด้านสุขภาพเส้นที่2มันหมายถึงไอ้นี่ การที่คุณจะมีความมั่งคั่งความมั่นคงทางความมั่งคั่งการเงินของคุณ เส้นที่3มันหมายถึงไอ้นี่อำนาจและบารมีของคุณถ้าสรุปคร่าวๆนะเส้น3หมายถึงอำนาจบารมีและบุญวาสนาไอ้บุญวาสนาเนี่ยถามมันคืออะไรที่เราพูดกันบ่อยๆว่าบุญวาสนามันหมายถึงอำนาจและบารมีในตัวซึ่งมันหมายถึง กำแพงชั้นที่3อีกชั้นหนึ่งในเรื่องของการเงินการทองด้วยต่อไปชั้นที่4คือ relationship หรือว่า1 2 3 4ชั้นที่4ก็คือเรื่องคนรอบข้างคนรอบตัวสมมุติว่าถ้าคุณมีเงินมากมายมหาศาลเลยแต่คุณไม่มี คนที่คอยช่วยเหลือ support คุณเลยในการดูแลเงินดูแลอะไรยังไงนั่นถือว่าคุณเกิดมาไม่ครบ โอเคนะครับผม จบไปแล้วใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผม ก็ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับและเป็นโค้ชไปในตัวด้วยผมเป็นโค้ชและเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมก็ติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ tharush256 ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีวันนี้ผมพูด ลายมือที่เกี่ยวกับเส้นสร้อยข้อมืออย่างละเอียดเพราะว่าเส้นสร้อยข้อมือผมจะมาเปิดเผยความลับเพียงนิดเดียวเท่านั้นแต่วันนี้ผมเอาเต็มที่ละเอียดสร้อยข้อมือ ก็ทุกท่านคงได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยติดต่อทักไอดีมาได้ที่ไลน์ดี tharush256 นะครับผมผมดู3อย่างสำหรับไลน์ดี tharush256 แล้วก็ Line OA ผมมีทางหนึ่งคือ Line OA Line OA ทา Line OA เป็นลิงก์นะครับผมที่ทิ้งไว้ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube Line OA ทักเข้ามาก็จะทักลิงก์เข้ามาเลยแล้วก็ติดต่อมาหาผม Line OA เป็นลิงก์เป็นช่องทางทางธุรกิจก็จะมี เดี๋ยวทักเข้ามาแล้วก็มีทาง LINE tharush256 สองช่องทางไทย tharush256เป็นเพื่อนกันผมดูให้คุณสดๆผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นหมอดูเต็มที่คุณมีดูลายมือพี่ซีโง่เฮง3อย่างแบบ โทร call โทรไลน์กันนะครับผมแบบเป็นโค้ชส่วนตัวแบบปรึกษาคุยกันนะครับผม ก็ดูสดๆผ่านทางโทรไลน์นะครับผมมีอะไรก็ speakerphone ผมเต็มที่คุณนะครับผม ใครเห็นว่าเดี๋ยวผมมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานใครเห็นว่าที่สำนักงานอยากมาที่สำนักงานก็ มีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานนะครับผมที่มาดูหมอแบบมาดูลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบยาวๆเต็มที่จุใจแบบเห็นสีของมือเห็นเปิดไพ่ชุดใหญ่แล้วก็ ดูโงเ่เฮงเห็นตัวเป็นๆก็ที่สำนักงานก็ขอเราขอที่อยู่มาได้ขอสอบถามรายละเอียดอ่ะเดี๋ยวผมส่งไป ที่สำนักงานใครว่าเราก็มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานแบบว่าเป็นแบบธรรมดาราคาจะย่อมเยาลงมากว่าแบบ VIP ก็คือ ลายมือ PVC จำกัด เวลาอยู่ที่1 ชั่วโมงครึ่งแต่ถ้าเกิดเป็น VIP ก็ยาวๆไปเลยใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ